อ่า มันก็ตัดได้ จีนทานะครับจัดไปเลยนะครับ
ใส่หมดนั่นแหละ
โรยไปเลย
มันต้องน้ำเยอะๆกินขนมจีน
โอ้ นี่ครับแม่งสุดยอด พริก รอยรอยหน่อย ผมกับผักแบบเยอะๆนะครับ เยอะผักเยอะมากครับ ต้องกินขนมจีนเนี่ยมันต้องแบบผักเยอะๆนะครับ มันจะได้อรรถรสนะครับ ความอร่อยมันจะมาเยือนครับ กินก้างเตา ตำเสร็จก็กินกันเลยก้างเตานะครับสักพักเราก็เมาข้างเรือน อ่า ต้อง เออมาต้องใส่น้ำแข็งแกงเยอะๆเนี่ยข้นมากเลยครับเนี่ย
ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย
ข้นมากเลยนะครับ ข้น พอดี แฟนแอบใส่ทิชชู่ด้วยเลยก้น นะครับ
ใส่จุ่มม้วนหนึ่งเหรอ
ใส่ทิชชู่หนึ่งม้วนหนึ่ง พอใส่ทิชชู่หนึ่งม้วนปั๊บมันก้นเลยทีแรกใส่ปลาไปสิบตัวไม่ก้นพอใส่ทิชชู่หนึ่งม้วนก้นเลย เออ เคล็ดลับอยู่นี่เองนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าขนมจีนแม่ลำพรนะครับ <laughs> นะครับขนมจีนแม่ลำพรนะครับ ใครอยากจิ้มมาได้นะครับที่มีนบุรีนะครับ
เออไม่ได้ไม่ได้โทรชวนปะนางไม่จะมา
มีนบุรี ครับ เสียงสับนี้ไม่ใช่สับไก่นะครับสับขนมจีน <laughs> อืมอืม
ลำบาก
บัว บัวนะขนมจีน สุดยอด มีปีกล้วยหั่นละเอียดโรยไป เยอะแยะผัก อืม อืม จะได้ปะ อร่อยนุ้ย กูว่าไอ้นุ้ต้องกินประมาณสามจานแน่นอนอ่ะ เพิ่มอรรถรสนะครับ ใช้ถั่วฝักยาว แล้วก็เรามาจิ้มกับ ไอ้กะปิเมืองตรังกะปิกุ้งกะปิกุ้ง ปั๊บอย่างนี้นะครับปึ๊บอย่างเงี้ยเป็นหัว <laughs> เหมือนกับกิน อะไรนะมะม่วงจิ้มน้ำปลากินตอนตรงเนี้ย สุดยอด
อะไรวะ กระโต้เบิ้ลไว้เนอะ
โอ้กระโต้บนเลยเหรอ
พี่โตไม่กินผัก เอาปะ เอาอีกปะ ช้อนช้อนมาเอาพี่มา
อืม
เอาลูกชิ้นเยอะปะ
อยากกินมาหลายวันครับอร่อยมากเลย
ได้ ลูกชิ้น
กะทิอย่างข้นแล้วก็ไม่เผ็ดมากถ้าเราอยากกินเผ็ดเราก็ เติมพริกที่เราเขาเรียกอะไรนี่พริกอะไรพริกเผาพริกทอด
พริกทอด
พริกทอด
แห้งทอด
อืมอืม อืมอืม ยอด
อันนี้มันก็เป็นหม้อไอ้หุงข้าวอยู่แล้วพี่นุก็เอาวางใส่หม้อหุงข้าวเลยไอ้น้ำน้ำเนี่ยอุ่นอะ
ก็จะอุ่นจะอุ่นอืม
น้ำขนมจีนอะ เอาวางใส่หม้อหุงข้าวเลยแล้วก็เสียบปลั๊ก
ใส่ด้วย ลูกชิ้นปลา ชิ้นปลา นี่เครื่องปรุงเราไปซื้อที่ตลาดมีนบุรีนะครับ อืม อ๋อ
อืม อืม อร่อยทำกัน อืมหั่น
มาปักนะลูก
หั่นไปแล้วนะพี่รอน
อืม
หั่นไปแล้วนะผักกะหล่ำอ่ะ
อืม ปักนะลูก อืมตัวลูกเอาปักอะไรบอก ตักเยอะๆ นี่อะไรเรียกอะไรปักชีปักชี
อืม
ปักชีสาธารณรัฐประชาชนประเทศลาวใช่ไหมอย่างนั้นป่ะ
ซีลาวผักชีลาว
เนี่ยปักชีลาวเราต้องพูดให้เพราะครับ ต้องพูดสั้นๆได้ต้อง ปักชีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวอ่าเนี่ยเนี่ยครับถูกต้อง ถูกต้อง อืมอืม อืม กินเนี่ยไอตัว ไอตัวฟักยาไอตัวเนี้ยตัวที่ตรงไอจิ้มกับกะปิสุดยอดเลยมันเข้ากันดีว่ะ เข้าท่า
กินไปกินมาสามคนกินหมดเลย
อืม
เรา
อะไรเนาะ
อินุมันเลยไม่ได้กินเลยทีนี้
ทำไม
เดี๋ยวมัน เดี๋ยวอินุ
อร่อยมาก ยอด